พบกับช่อง John and Diamond Family อีกครั้งนะคะ ก็ห่างหายไปนานนะคะ จากคลิปทำต้นไม้ก็ ไปเที่ยวบ้างนะคะทำกิจกรรมอื่นๆบ้างนะคะ ก็กลายเป็นว่าก็สลับกันสองอย่างนะคะ ระหว่างคลิปเที่ยวแล้วก็ทำต้นไม้ ช่วงนี้ต้นไม้ขึ้นแล้วค่ะ จากที่แห้งแล้งมานานนะคะ ในฤดูร้อนที่ผ่านมา บอนก็ ตายยุบนะคะ ไปเยอะเลยนี่กำลังขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็ ต้นไม้ ที่ยังเหลืออยู่นะ ประเภทไม้มงคลนะคะ ก็จะเหลือประเภทไม้ฟอกอากาศประมาณนี้นะคะ นอกนั้น ดับแนว <laughs> ตายหมดค่ะ ก็จะเหลือประเภท แก้วมังกรเฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรแคระนะคะ จะเหลือกับประเภทนี้ที่เราสามารถขยายพันธุ์ เฮ้ย เอ้ยเอ้ย อะไรเนี่ยเซอร์ไพรส์ เฮ้ย เจอบอน อุ้ยมีเจอบอนนางพลิ้วเหรอ หรือว่าอะไรเนี่ย เอ้ยอะมีบอนในกระถาง ลิ้นมังกรค่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องแยกแล้วล่ะ ค่ะ วันนี้ก็ ค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับไม้ฟอกอากาศประเภทนี้นะคะ อ่า ก็เป็นเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเราเนี่ยจากฤดูร้อนมานะคะ เหลือแค่นี้ละค่ะ ที่ยังพอขยายพันธุ์ได้นะคะ ประเภทไม้ฟอกอากาศนะคะ ก็จะมี อ่า ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรแคะ อันนี้งาช้าง นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ประเภท กระบองเพชรนะคะ แต่วันนี้จะมาให้ดูก็คือมีเรื่องของต้นไทรใบสัก มาลองดูไทรใบสักนะคะ จะมาเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนกระถางไทรใบสัก ค่ะที่ผ่านมาในช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็ เหี่ยวเฉา ต้นนี้ออกสีเหลืองๆนะคะ พอใส่กระถางแล้วก็เราเอาไว้บริเวณที่มีแดดนะคะ ก็ ต้นก็จะเหลืองนิดนึงนะคะ กระถางก็เริ่มเสื่อมคุณภาพแล้ว วันนี้ก็เลยว่าจะมาลองเปลี่ยนกระถางนะคะ กระถางใส่ใบสักเราก็กลับมาใช้กระถางพลาสติกแบบเดิมนะคะ สีขาว เปลี่ยนโดยใส่นี่แหละดินแล้วก็ผสม มะพร้าวสับนะคะ ที่แช่เอาไว้ ค่อยดูว่าสักพักมันจะสวยขึ้นไหมนะคะ จะเขียวขึ้นหรือเปล่า ค่ะ ก็ อย่างนี้นะคะ ไทรใบสักในช่วงที่ฤดูร้อนที่ผ่านมานะคะ ก็ จะ ใบเหลืองอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแดดแรงมาก ก็เลยเปลี่ยนกระถางก็จะเนี่ย เด็ดออกเลยค่ะ ส่วนตัวนี่ไม่เสียดายนะคะ คิดว่า คงออกมาใหม่ได้นะคะ ก็ไม่อยากให้เห็นใบสีเหลือง ก็เด็ดใบออกเลยนะคะ แล้วก็ใส่กระถางใหม่ กระถางเดิมที่เก่าเสื่อมคุณภาพนะคะ ประมาณ สามสี่ เดือนเราเปลี่ยนที ใส่กระถางขาวเลยค่ะ ปกติจะใส่กระถางสีขาวกลมนะคะ อันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยม ใส่ดินมะพร้าวสับแช่ไว้ นะใส่เลย ดินเดิมด้วยนะคะ จากกระถางเดิมนะคะ แค่เปลี่ยนกระถาง ต้นไม้ก็จะดูสวยและสดใสขึ้น เนี่ยค่ะ อยู่ตรงกลางนะคะ บางทีก็ไม่ตรงกลางค่ะ ไม่สวยบางทีก็ปลูกใหม่ เอาออกใหม่ แต่บางครั้งก็ ขี้เกียจนะคะ ก็เอาเลย แต่ถ้าดูแล้วไม่สวยบางทีก็ ปลูกใหม่เริ่มใหม่ ให้อยู่บริเวณตรงกลางค่ะ ความชอบโดยส่วนตัว ปึ๊บใส่มะพร้าวสับ อันนี้ปุ๋ยเราไม่ใส่เพิ่มนะคะ เพราะว่าดูแล้วมันมีปุ๋ยเก่าปุ๋ยเดิมนะคะ ติดมาด้วยค่ะ ออสโมโคสมีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ย เปลี่ยนแค่ดิน แค่นี้เสร็จเรียบร้อย ค่ะ รดน้ำทีเดียว เป็นต้นไม้ที่ชอบที่สุดนะคะ ในบรรดาที่ เลี้ยงไม้มงคลนะคะ ไม้ฟอกอากาศมาในชอบไทรใบสักที่สุดเลย อันนี้เด็ดออกแล้ว อันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยเหลืองมากนะคะ ก็จะไม่เด็ดใบ เปลี่ยนเอารากมา กระถางใหม่แค่นี้พอ มั่นใจนะคะว่า เปลี่ยนใหม่แล้วไงก็สวยนะคะ สวยกว่ากระถางเดิมกระถางเก่าแน่นอน ตอนนี้เข้าฤดูฝนแล้วนะคะ น้ำท่าน่าจะดีกว่าเมื่อก่อนนะคะ เพราะบริเวณบ้านแต่ก่อนเป็น เขตน้ำเกลือนะคะ กร่อย เค็ม ต้นไม้ก็จะ ไม่ค่อยจะงาม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า น้ำเราค่อนข้างจะเค็ม แค่นี้นะคะ รดน้ำ ให้ต้นใหม่ต้นสวย เสร็จแล้วนะคะ กระถางใหม่ไทรใบสัก ดูสวยสดใสกว่าเดิมนะคะ ใบเหลืองๆเอาออกแล้วก็ดูเขียว <laughs> เขียวสดใสค่ะ มั่นใจว่าอีกไม่นานนะคะ สักพักก็จะ ต้นสูงขึ้นนะคะ สวยๆ เขียวๆ มากกว่านี้ค่ะ